สวัสดีครับค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้เรามีเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ มาเล่าให้ฟังครับถ้าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในบ้านเรานี่เองที่จังหวัดเชียงรายมีคุณยายท่านหนึ่งอายุ 85 ปีแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจคือคุณหมอที่ตรวจสุขภาพท่านบอกว่าหัวใจของคุณยายแข็งแรงกว่าคนอายุ 40 เสียอีก แข็งแรงมากทั้งๆที่อายุ 85 นะครับค่ะแต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น คือเคล็ดลับของคุณยายครับค่ะคุณยายบอกว่าท่านไม่เคยโกรธใครเลยมา 40 ปีแล้ว 40 ปี ฟังแล้วก็อึ้งเลยใช่ไหมครับครับพวกเราบางคนแค่ 40 นาทียังทำยากเลย หัวเราะเบาๆ พอได้ยินเรื่องนี้มันทำให้ฉุกคิดขึ้นมาเลยครับค่ะว่าไอ้ความโกรธความหงุดหงิดความโมโหที่เราเจอกันอยู่ทุกวันมันส่งผลต่อร่างกายเรามากขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วการที่คนเราไม่โกรธนี่มันจะทำให้หัวใจแข็งแรงได้ขนาดนั้นจริงหรือ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับถ้าเราจะมาเจาะลึกกันว่าความโกรธมันทำร้ายหัวใจของเรา โดยเฉพาะในวัย 60 อัพอย่างเราๆได้อย่างไร และที่สำคัญกว่านั้น เราจะเรียนรู้วิธีไม่โกรธ หรืออย่างน้อยก็โกรธให้น้อยลง แบบคุณยายที่เชียงรายท่านนี้ได้อย่างไร เพื่อที่เราจะได้มีหัวใจที่แข็งแรงเต้นไปได้อีกนานๆอย่างมีความสุข ลองนึกภาพตามนะครับค่ะเวลาเราโกรธจัดๆมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราบ้าง อย่างแรกเลยใจมันเต้นตึกตักๆใช่ไหมครับค่ะเต้นไม่เป็นสัมเลยบางทีก็หายใจไม่ทั่วท้องหน้ามืดตาลายบางคนความดันขึ้นปรี๊ดเลยก็มีมือไม้สั่นไปหมดนั่นไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับค่ะมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในร่างกายเรา เวลาเราโกรธร่างกายมันนึกว่า เรากำลังเจอภัย อันตรายครับข้ามันเหมือนกับสมัยก่อนที่บรรพบุรุษ เราต้องเจอเสือเจองูร่างกายมันจะหลั่งสารเคมีที่เรียกว่าฮอร์โมนความเครียด ออกมาเต็มไปหมดที่เราเคยได้ยินชื่อบ่อยๆ ก็เช่นอะดรีนาลีน หรือคอร์ติซอลสารพวกนี้มันทำให้หัวใจเราบีบตัวแรงขึ้น เต้นเร็วขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อให้พร้อมสู้หรือพร้อมหนีความดันโลหิตก็สูงขึ้นทันทีเส้นเลือดก็หดตัว ถ้าเราโกรธนานๆครั้งมันก็อาจจะไม่เป็นไรครับถ้าร่างกายก็กลับมาเป็นปกติได้แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ถ้ารถเครื่องของเรามันเร่งเครื่อง ตลอดเวลาแบบนี้แหละครับถ้าเราเป็นคนขี้โมโหหงุดหงิดง่ายเรื่องเล็กก็โกรธเรื่องใหญ่ก็โกรธมันก็เหมือนกับเราเร่งเครื่องยนต์ตลอดเวลาไม่ได้พักเลยสำหรับพวกเราในวัย 60 ขึ้นไปหัวใจกับหลอดเลือดของเรามันก็ทำงานมานานแล้วนะครับคำมันไม่ได้ใหม่เอี่ยมเหมือนตอนวัยรุ่นการที่เราปล่อยให้ความโกรธมาเร่งเครื่องหัวใจบ่อยๆ มันก็เหมือนเราไปซ้ำเติมมันครับค่าหลอดเลือดที่อาจจะเริ่มแข็งตัวอยู่แล้ว ก็ยิ่งหดตัวบ่อยขึ้นหัวใจที่อาจจะเริ่มล้าก็ต้องทำงานหนักขึ้น โดยไม่จำเป็นนี่แหละครับค่าที่เป็นต้นเหตุของโรคมากมายทั้งความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ หรือแม้กระทั่งเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบตัน คุณหมอถึงบอกว่าคุณยายที่เชียงรายท่านนั้น มีหัวใจที่แข็งแรงกว่าคนวัย 40 ไงครับ เพราะตลอด 40 ปีที่ผ่านมาหัวใจของท่าน แทบจะไม่ต้องเร่งเครื่อง โดยไม่จำเป็นเลยมันเต้นอย่างสงบเป็นจังหวะที่ผ่อนคลายมาตลอด มันคือการถนอมหัวใจที่แท้จริงเลยครับค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วคุณยายท่านนั้นทำได้ยังไง 40 ปีที่ไม่โกรธเลยมันเป็นไปได้หรือ ผมดิฉันเชื่อว่ามันไม่ได้หมายความว่าท่านไม่เคยรู้สึกไม่พอใจนะครับถ้าคนเราเป็นปุถุชนมันก็ต้องมีความรู้สึกกระทบกระทั่งบ้างเป็นธรรมดาแต่เคล็ดลับมันน่าจะอยู่ที่ว่าท่านจัดการกับความรู้สึกนั้นยังไงต่างหากท่านไม่ได้เก็บความโกรธนั้นไว้ท่านไม่ได้แบกมันไว้จนกลายเป็นความแค้นฝังใจแต่ท่านน่าจะปล่อยมันไปได้เร็ว วันนี้เราลองมาถอดบทเรียนกันดูใหม่ครับค่ะว่าถ้าเราอยากจะมีหัวใจที่แข็งแรงแบบคุณยายท่านนี้เราพอจะทำอะไรได้บ้างเรามาลองดูเคล็ดลับวิชาไม่โกรธที่น่าจะทำให้ชีวิตเรายืนยาวอย่างมีความสุขกันครับค่ะ เคล็ดลับข้อแรกเลยผมดิฉันคิดว่ามันคือคำสั้นๆที่เราได้ยินบ่อยมากแต่ทำยากเหลือเกินนั่นคือคำว่าปล่อยวางครับค่ะ คำว่าปล่อยวางนี่พูดง่ายแต่ทำไมมันทำยากจังเลยล่ะ ก็เพราะว่าเรามักจะยึดไงครับถ้าเรายึดว่าฉันถูกเขาผิดทำไมเขาทำกับฉันแบบนี้ มันไม่ยุติธรรมเลยพอเรายึดมั่นถือมั่นแบบนี้ความโกรธมันก็เหมือนมีที่เกาะครับเข้ามันเกาะแน่นเลย ลองนึกภาพว่าความโกรธเหมือนก้อนถ่านร้อนๆที่มีคนโยนมาให้เราครับถ้าเรามีทางเลือกสองทางคือรับมันไว้แล้วกำมันไว้ในมือแน่นๆผลคือเป็นยังไงครับคะ มือเราก็พองสิครับถ้าเราเจ็บเองคนที่โยนมาเขาอาจจะเดินหนีไปแล้วไม่ได้รู้สึกอะไรเลยด้วยซ้ำกับอีกทางเลือกหนึ่งคือพอเขายื่นมาหรือโยนมาเราก็แค่ไม่รับหรือถ้าเผลอรับมาแล้วก็รีบวางมันลงซัก คุณยายที่เชียงรายท่านน่าจะเชี่ยวชาญในการวางก้อนถ่านนี้มากครับถ้าท่านคงรู้ว่าการกำมันไว้มีแต่จะทำร้ายตัวเอง แล้วเราจะฝึกปล่อยวางได้ยังไง มีวิธีง่ายๆครับเข้าเวลาเราเริ่มรู้สึกโกรธใครหรือไม่พอใจอะไรให้ลองถามตัวเองสักนิดว่าเรื่องนี้มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ลูกหลานกลับบ้านดึกพูดไม่ฟัง มันน่าโมโหไหม ก็น่าโมโหแต่ถ้าเราโกรธแล้วเราปวดหัวความดันขึ้นนอนไม่หลับ แล้วมันช่วยให้ลูกหลานกลับเร็วขึ้นไหมครับคะ ก็ไม่แถมเรายังป่วยอีก เพื่อนบ้านจอดรถขวางหน้าบ้าน มันน่าหงุดหงิดไหม ก็น่าหงุดหงิดแต่ถ้าเราไปยืนด่าทอโวยวายหัวใจเราก็เต้นเร็วความดันเราก็ขึ้น แล้วรถมันจะหายขวางไหมครับคะ ก็ไม่สู้เราหายใจลึกๆแล้วค่อยๆเดินไปบอกเขาดีๆหรือถ้าบอกแล้วเขายังทำอีกก็ ช่างมันเถอะเราอาจจะเหนื่อยเดินอ้อมหน่อยแต่หัวใจเราไม่ได้ทำงานหนักนะครับคะ ลองถามตัวเองว่าอีกหนึ่งอาทิตย์เรื่องนี้จะยังสำคัญกับเราไหมอีกหนึ่งเดือนละอีกหนึ่งปีละส่วนใหญ่แล้วเรื่องที่ทำให้เราโกรธในวันนี้พอผ่านไปอาทิตย์เดียวเราก็จำไม่ได้แล้วครับถ้ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผ่านเข้ามาแล้วเราดันไปยึดมันไว้เอง การฝึกช่างมันเถอะบ่อยๆไม่ใช่การยอมแพ้นะครับค่ะแต่มันคือการชนะใจตัวเองชนะความโกรธที่จะมาทำร้ายร่างกายเราครับค่ะ เคล็ดลับข้อที่2ที่ผมดิฉันเชื่อว่าคุณยายต้องมีแน่นอนคือความเข้าใจหรือความเมตตาครับค่ะ หลายครั้งที่เราโกรธเพราะเรามองจากมุมของเรามุมเดียวใช่ไหมครับค่ะเราไม่ได้พยายามมองจากมุมของเขาเลย คนขับรถปาดหน้าเรา เราก็โกรธไอ้บ้าขับรถยังไงแต่ ถ้าเราลองคิดอีกมุมล่ะ เขาอาจจะรีบไปโรงพยาบาลภรรยาเขาอาจจะกำลังจะคลอดลูกหรือเขาอาจจะเพิ่งโดนเจ้านายด่ามาอารมณ์ไม่ดีหรือเขาอาจจะเป็นมือใหม่ หัดขับจริงๆก็ได้ ลูกน้องทำงานผิดพลาด เราก็โกรธบอกกี่ครั้งแล้วทำไมไม่จำแต่ ถ้าเราลองคิดอีกมุมล่ะ เขาอาจจะกำลังมีปัญหาที่บ้านพ่อแม่ป่วยหรือเขากำลังเครียดเรื่องเงินอยู่ก็ได้การที่เราพยายามเข้าใจคนอื่นมันไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำนะครับแต่เราแค่เข้าใจว่าเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเรามีเหตุผลของเขามีความทุกข์ของเขา พอเราเริ่มเข้าใจความโกรธมันจะเบาลงครับมันจะกลายเป็นความเห็นใจหรือความเมตตาแทน เขาคงทุกข์ของเขานะถึงได้ทำตัวแบบนี้ เขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกเขาคงมีเรื่องไม่สบายใจ พอเราคิดแบบนี้ได้ใจเรามันเย็นลงทันทีครับค่าจากที่ไฟกำลังลุกมันก็เหมือนมีน้ำเย็นๆมาดับไฟโกรธมันก็มอดไปเองโดยที่เราไม่ต้องไปสู้รบกับมันเลย คุณยายที่เชียงรายตลอด 40 ปีท่านอาจจะเจอคนที่ทำไม่ดีกับท่านก็ได้นะครับค่ะแต่ท่านคงเลือกที่จะเข้าใจและให้อภัย ท่านคงเลือกที่จะเมตตามากกว่าที่จะโกรธผลที่ได้คืออะไรครับคะ คนที่ทำไม่ดีกับท่านอาจจะยังเหมือนเดิม แต่ตัวคุณยายเองต่างหากที่ได้ประโยชน์เต็มๆคือได้หัวใจที่แข็งแรงกลับมาเป็นรางวัล เคล็ดลับข้อที่ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือการอยู่กับปัจจุบันครับค่ะ ลองสังเกตดูนะครับเวลาเราโกรธใจเรามักจะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลย 1 คือ ใจมันย้อนไปอดีตไอ้คนนั้นมันเคยพูดกับเราแบบนั้น เมื่อวานมันเคยทำกับเราแบบนี้เราขุดเอาเรื่องเก่าๆที่มันจบไปแล้วกลับมาโกรธใหม่ซ้ำๆ 2 คือ ใจมันพุ่งไปอนาคตถ้ามันทำแบบนี้อีกฉันจะเดี๋ยวคอยดูนะถ้าเจอคราวหน้าฉันจะเรากังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ใจมันไม่เคยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยครับค่ะ คุณยายที่อายุ 85 ท่านคงผ่านโลกมาเยอะผ่านเรื่องราวมามากมายทั้งดีและร้ายแต่ท่านคงไม่เก็บเรื่องราวในอดีตมาทับถมหัวใจและท่านคงไม่กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงท่านคงใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง แล้วการอยู่กับปัจจุบันมันช่วยไม่ให้โกรธได้ยังไง มันช่วยได้มากเลยครับเข้าเวลาที่เราเริ่มรู้สึกว่าอารมณ์เริ่มขุ่นมัวหัวใจเริ่มเต้นแรงให้เราดึงสติกลับมาเดี๋ยวนี้ครับค่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดคือการหายใจ ลองทำตามดูนะครับค่ะ หายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงลมที่มันผ่านจมูกเข้าไป แล้วก็หายใจออกยาวๆรู้สึกถึงลมที่มันผ่อนออกมา ทำแค่นี้ครับค่ะหายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ ในขณะที่เรากำลังจดจ่ออยู่กับลมหายใจใจเรามันไม่มีเวลาไปคิดเรื่องที่โกรธครับถ้ามันเหมือนเป็นการตัดวงจร ความคิดที่กำลังฟุ้งซ่านพอเรามีสติอยู่กับลมหายใจสัก5 ลม 10 ลมพอกลับมาดูอีกทีเอ้า ความโกรธเมื่อกี้มันเบาลงไปเยอะแล้ว หรือบางทีมันอาจจะหายไปแล้วด้วยซ้ำหรือลองเปลี่ยนไปจดจ่อกับสิ่งรอบตัวก็ได้ครับถ้าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ถ้ากำลังล้างจานก็รู้สึกถึงน้ำอุ่นๆที่กระทบมือรู้สึกถึงฟองสบู่ลื่นๆ ถ้ากำลังรดน้ำต้นไม้ก็รู้สึกถึงความเย็นของดินกลิ่นของใบไม้ การฝึกอยู่กับปัจจุบันแบบนี้บ่อยๆมันทำให้เราเป็นคนใจเย็นลงโดยอัตโนมัติครับถ้าเราจะไม่ถูกอารมณ์ฉุดกระชากลากถูไปได้ง่ายๆเหมือนแต่ก่อนเราจะกลายเป็นคนที่รู้ทันความโกรธพอมันเริ่มก่อตัวเราก็เห็นมันแล้วเราก็แค่ไม่ไปกับมันปล่อยให้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เหมือนที่คุณยายท่านนั้นทำมาตลอด 40 ปี เคล็ดลับข้อที่ 4 ที่ผมดิฉันคิดว่าทรงพลังมากๆคือการขอบคุณครับค่ะ ฟังดูอาจจะไม่เกี่ยวกันใช่ไหมครับคะโกรธกับขอบคุณมันจะมาเกี่ยวกันได้ยังไง มันเกี่ยวกันโดยตรงเลยครับค่ะเพราะว่า เราไม่สามารถโกรธและขอบคุณในเวลาเดียวกันได้ มันเป็นไปไม่ได้ครับค่ะที่ใจเราจะรู้สึกโกรธจนตัวสั่นพร้อมๆกับที่รู้สึกซาบซึ้งขอบคุณอะไรสักอย่างสองความรู้สึกนี้มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ความโกรธเริ่มมาเยือนให้เราลองเปลี่ยนคลื่นของสมองเราทันทีครับค่ะด้วยการหาเรื่องขอบคุณ ขอบคุณอะไรก็ได้ครับค่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ขอบคุณที่วันนี้ตื่นมายังหายใจอยู่ ขอบคุณที่มีข้าวกินอิ่มท้อง ขอบคุณที่มีบ้านให้อยู่ไม่ต้องตากแดดตากฝน ขอบคุณที่ยังมีแรงเดินไปเดินมาได้ ขอบคุณที่วันนี้ได้ยินเสียงนกร้อง พอเราเริ่มนับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราโชคดีสิ่งที่เราควรขอบคุณใจที่มันกำลังพองโตด้วยความโกรธมันจะค่อยๆแฟบลงครับค่ะ ความโกรธมันมักจะเกิดจากความคาดหวังใช่ไหมครับค่ะเราคาดหวังว่าลูกหลานต้องเชื่อฟังเราคาดหวังว่าเพื่อนบ้านต้องมีมารยาทเราคาดหวังว่าโลกต้องเป็นไปอย่างที่เราต้องการพอมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังเราก็โกรธ แต่การขอบคุณมันคือการโฟกัสไปที่สิ่งที่เรามีอยู่แล้วโดยไม่คาดหวังอะไรเลยมันคือการพอใจในสิ่งที่มี คุณยายที่เชียงรายท่านอาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ดี ท่านอาจจะตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณธรรมชาติรอบตัวขอบคุณผู้คนที่ผ่านเข้ามาพอใจท่านเต็มไปด้วยความขอบคุณแล้วมันก็ไม่มีที่ว่างหรือให้ความโกรธเข้ามาอาศัยอยู่ได้ยังไงล่ะครับคะ ลองทำดูนะครับข้าหงุดหงิดเมื่อไหร่ลองหาเรื่องขอบคุณสัก3อย่าง5อย่างในใจดูแล้วจะแปลกใจว่าความหงุดหงิดมันหายไปไหนก็ไม่รู้ และเคล็ดลับข้อสุดท้ายที่ผมดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณยายท่านนั้นคือการเลือกสภาพแวดล้อมครับค่ะ เราในวัย60 70 80เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปทนอยู่กับอะไรที่มันเป็นพิษกับใจเราแล้วนะครับถ้าเราทำงานหนักมาทั้งชีวิตแล้วช่วงเวลาที่เหลืออยู่เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกอยู่ในที่ที่เราสบายใจครับค่ะ ถ้าการดูข่าวการเมืองข่าวอาชญากรรมมันทำให้เราหงุดหงิดเครียดความดันขึ้น ก็ปิดมันซะครับข้าไม่ต้องไปดูมันมาก ก็ได้เรารู้เท่าที่จำเป็นก็พอแล้ว ถ้าการคุยกับคนบางคนแล้ว มีแต่เรื่องนินทาว่าร้ายเรื่องลบๆ เราก็ถอยออกมาครับข้าไม่ต้องไปร่วมวงกับเขาคุยเรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องปลูกต้นไม้ยังจะสบายใจกว่า ถ้าการเล่นโซเชียลมีเดียแล้วเห็นคนนั้นคนนี้อวดกันเห็นคนทะเลาะกันแล้ว มันทำให้เราใจขุ่นมัว ก็วางมันลงครับข้าไปเดินเล่นในสวนดีกว่า คุณยายที่เชียงรายท่านอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีด้วยหรือเปล่า อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอากาศดีๆ ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาดีๆ ต่อกันสภาพแวดล้อมแบบนี้มันก็หล่อหลอม ให้เราเป็นคนใจเย็นไปด้วยนะครับค่ะ เราเองก็สร้างสภาพแวดล้อมของเราได้ครับข้าเลือกคบเพื่อนที่อารมณ์ดีพูดจาให้กำลังใจกันเลือกทำกิจกรรมที่เรารักที่ทำแล้ว เราเพลิดเพลินทำแล้ว เราสบายใจไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ทำอาหารฟังธรรมสวดมนต์หรือแม้แต่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว จัดบ้านของเราให้น่าอยู่เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทหาเพลงเบาๆสบายๆฟังสร้าง โซนปลอดภัย ของเราเองที่ความโกรธจากโลกภายนอกมันเข้ามาทำอะไรเราไม่ได้ เมื่อเราเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆใจเรามันก็ดี ไปด้วยครับข้ามันเหมือนเราสร้างกรอบป้องกัน ให้กับหัวใจเรามันก็ยากที่ความโกรธจะมาเจาะทะลุเข้ามาทำร้ายเราได้ง่าย ๆ เห็นไหมครับข้าเรื่องราวของคุณยายวัย 85 ปีจากเชียงราย ไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์ที่อยู่ไกลตัวเราเลยแต่มันคือ บทเรียนที่มีค่ามากครับข้ามันบอกเราว่าการมีสุขภาพหัวใจที่แข็งแรงจนคุณหมอทึ่งมันไม่ได้มาจากการกินยาวิเศษ หรือการออกกำลังกายหักโหมเท่านั้นแต่มันมาจากการฝึกใจของเรานี่เอง การปล่อยวางเรื่องเล็กๆ น้อยๆ การเข้าใจและเมตตา ผู้อื่นการอยู่กับปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไปกับอดีต หรืออนาคตการ ขอบคุณ สิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่และการเลือกอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราสบายใจ เคล็ดลับทั้ง 5 ข้อนี้มันคือ ยาอายุวัฒนะ ชั้นดีที่ช่วย ถนอม หัวใจของเราไม่ให้มันต้องทำงานหนักเกินจำเป็นครับค่ะ แน่นอนว่าเราคงไม่ได้ตื่นมาพรุ่งนี้แล้ว กลายเป็นคนไม่โกรธเลยตลอด 40 ปีเหมือนคุณยายได้ทันทีนะครับค่ะหัวเราะ มันต้องใช้เวลามันต้องใช้การฝึกฝน แต่วันนี้ขอแค่เรา เริ่ม ครับข้าเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อนก็ได้วันนี้ถ้ามีใครขับรถปาดหน้าลองฝึก หายใจลึกๆ แล้ว ให้อภัย เขาดูสักครั้งวันนี้ถ้าลูกหลานทำอะไรไม่ถูกใจลองฝึก เข้าใจ ว่าเขาก็เป็นวัยของเขาดูสักหนวันนี้ก่อนนอนลอง ขอบคุณ เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นสัก3เรื่อง ทำทีละนิดๆครับค่าสะสมไปเรื่อยๆเหมือนเราหยอดกระปุกความใจเย็นทุกวันจากที่ไม่เคยทำได้เลยมันก็จะค่อยๆทำได้ง่ายขึ้นหัวใจเราก็จะค่อยๆผ่อนคลาย ลงความดันเราก็จะดีขึ้น การนอนหลับเราก็จะลึกขึ้น และไม่แน่ว่าวันหนึ่งเราอาจจะเป็นคนวัย 70 วัย 80 หรือ 90 ที่ไปหาหมอแล้ว คุณหมอก็บอกด้วยความแปลกใจว่า คุณตาคุณยายครับหัวใจแข็งแรงกว่าคนอายุ 40 อีกนะครับเนี่ย ถึงวันนั้นเราคงได้ยิ้มแล้วก็นึกขอบคุณเรื่องราวของคุณยายที่เชียงรายท่านนี้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เรา เลือกที่จะไม่โกรธและเลือกที่จะมีหัวใจที่แข็งแรงครับค่ะ คุณผู้ชมล่ะครับคะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง เชื่อไหมครับคะว่าการไม่โกรธจะทำให้หัวใจแข็งแรง แล้วตัวคุณผู้ชมเองมีวิธีจัดการกับความโกรธความหงุดหงิดของตัวเองยังไงกันบ้างครับถ้าลองเขียนมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ข้างล่างนี้หน่อยนะครับถ้าอยากอ่านประสบการณ์ของทุกท่านเลยครับค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวดีๆมีสาระ และเป็นกำลังใจให้กันในวัยเก่าก็อย่าลืมนะครับถ้าช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้และที่สำคัญกดปุ่ม ติดตาม หรือ subscribe ไว้ด้วยนะครับถ้าจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆที่เราจะนำมาฝากกันอีกเป็นประจำ สุดท้ายนี้ผมดิฉันก็ขออวยพรให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านมีหัวใจที่แข็งแรงทั้งกายและใจนะครับข้าขอให้เป็นคน โกรธยากหายเร็ว ใช้ชีวิต ในทุกๆวันที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับค่ะ